สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับคนหลังพวงมาลัยจากช่องโอ๋ชัยวัฒชาแนลนะครับ วันนั้นนะครับที่ผมได้รีวิวถนนเอ่อกาญจนา หรือว่าวงแหวนฝั่งตะวันตกนะครับ ทุกคนอาจจะได้ดูแล้วว่ามันมีการก่อสร้างนะครับ วันนี้ผมก็จะ สมมุติการเดินทางแล้วก็รีวิว การเดินทางจากถนนพระรามสองไป เอ่อลาดหลุมแก้วนะครับ แถวแยกนพวงศ์นะครับ เพราะว่าผมจะ จำลองว่าต้องหลีกเลี่ยงเส้น กาญจนาภิเษกหมายเลขเก้าแล้วมันจะมีเส้นทางไหนไปได้บ้าง เดี๋ยวไปดูการรีวิวของผมครับว่าเส้นทางไหนควรจะไปยังไง มีอุปสรรคไหม แล้วก็จะมีการทำก่อสร้างถนนตรงไหนบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับผมไป นี่นะครับ เราจะเห็นว่า ถนนเส้นพระรามสองที่มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนะครับ เส้นหลักนี้ ติดกันเลยนะครับ รถเคลื่อนตัวได้ช้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปทางไหนกัน ติดตามดูครับ สำหรับคนที่ สมมุติว่าวิ่งมาจากพระรามสองแล้วจะไป ลาดหลุมแก้วหรือว่า ไปเส้นสุพรรณนะครับ เอาว่าโมงข้าวเริ่มปั่น
พวกนี้จะเป็นของมีตำหนิ ตกเกรด
วันนี้ไม่ติดนะครับ ข้ามทางรถไฟ รถก็โล่งนะครับข้างใน อย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิดนะครับ ข้างในมันจะโล่งนะครับ ถ้าใครมีรถเล็กรถ ส่วนตัวนะครับ ลัดเลาะเข้ามาได้ครับ เราไม่จำเป็นต้องวิ่งทางหลักเสมอไปนะครับ โล่งเลยนะครับ เส้นพระรามสองมาทะลุ บางบอนห้านะครับ รถค่อนข้างน้อยนะครับ วันนี้นะครับวันหยุดราชการนะครับ สโลแกนของเราก็มีอยู่ว่านะครับ อ้อมไม่ว่านะครับ รถติดข้าไม่ยอมนะครับ <laughs> ตอนนี้เราก็ลัดเลาะมาเรื่อยนะครับ มาถึงบางบอนห้าซอยห้าแล้วนะครับ
เข้าบางบอนซอยห้าก็เนี่ยบ้านป้าผมอยู่ตรงเนี้ย
ตอนนี้เราก็ลัดเลาะมาถึงเส้นพุทธสาครนะครับ จะออก พุทธมณฑลสายสี่นะครับ ลัดเลาะมาเรื่อยนะครับ รถก็ไม่ค่อยติดนะครับ เคลื่อนตัวได้ดี ตอนนี้การจราจรก็เริ่มติดแล้วนะครับ ติดตรงยูเทิร์นหรือว่ามีอุบัติเหตุไม่แน่ใจนะครับ หน้าโรงโช้ค พี เอ็น เค นะครับ ตอนนี้เราก็ผ่านพุทธมณฑลมาแล้วนะครับ เราก็จะมุ่งหน้าไป เส้นบรมราชชนนีนะครับ นี่นะครับ เราก็เบี่ยงขวาออกมาเลย ตามป้ายปิ่นเกล้ากรุงเทพครับ รถอะไรวะ นี่นะครับตรงนี้เขาก็ขยายทางเป็นสองเลนแล้วนะครับ ตรง วงแหวนต่างระดับนะครับ จากพุทธมณฑลวิ่งเข้าเส้นบรมราชชนนีนะครับ
แงะแงะ
พอเราลงมาบรมราชชนนีเสร็จเราเลี้ยวซ้ายเลยครับถนนเลียบคลองทวีวัฒนานะครับ เราก็จะจะลัดต่อเนื่องครับ ลัดเลาะไปเรื่อยนะครับ
เขตห้ามใช้แตร
ปิ้นปิ้น เราก็ เลียบคลองไปเลยนะครับ พอเจอแยกเราก็เลี้ยวเข้าคลองครับไปเส้นพุทธมณฑลสายสองเส้นพุทธมณฑลสายสามครับ เลี้ยวขวาไปเลยครับ ข้ามคลองทวีไปนะครับ แล้วเราก็เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงเซเว่นไปทางศาลากลางนะครับ ซ้ายนะครับผม เราก็จะไปข้ามทางรถไฟอีกทีนะครับ รถไฟเส้น นครปฐมนะครับ วิ่งลงใต้นะครับเส้นนี้ นี่เราก็จะเลี้ยวซ้ายไปทางบางแม่นางบางใหญ่นะครับ โล่งดีเหลือเกิน บรรยากาศดี รถโล่งๆอย่างนี้สิน่าขับ ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าไปอำเภอไทรน้อยนะครับ ทางนี้ก็จะผ่าน โรงงานที่ผลิตวัคซีนกันโควิดให้เรานะครับ สยามไบโอไซเอนซ์นะครับอยู่ด้านขวามือของเรานะครับ พอผ่านช่วงนี้เราก็จะเห็นการก่อสร้างสะพานนะครับ อันนี้เป็นมอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรีนะครับ นี่เขาจะทำ ช่วงนี้ก็จะเป็นผ่านช่วงไทรน้อยนะครับ ตอนนี้กำลัง อยู่ในช่วงการก่อสร้างนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าเขตอำเภอวังน้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะผ่านโรงเรียนแล้วก็วัดนะครับ ไม่เฮ้ยเมื่อกี้พูดผิด ไม่ใช่วังน้อยนะครับไทรน้อยนะครับ อำเภอไทรน้อยนะครับ ตอนนี้เราก็จะผ่านวัดไทรใหญ่นะครับแต่อยู่อำเภอไทรน้อยนะครับ
กินไก่ป่ะเดี๋ยวดึงให้
ป้าปิ้งไก่ครับป้า สามไม้ยี่สิบป้าป้าจ๋า ป้าเขียนกลางถนนเลยนะจ๊ะป้าจ๋า นี่นะครับเราก็จะผ่านวัด ไทรใหญ่นะครับ อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับ วัดนี่ก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวมีตลาดน้ำด้วยนะครับ ถ้าใครมาก็ทำบุญไหว้พระแล้วก็มา เที่ยวตลาดน้ำได้นะครับตลาดน้ำไทรน้อยนะครับนี่เปิดปกติแล้วครับตอนนี้สองฝั่งริมแม่น้ำนะครับ
มาถึงตรงนี้ต้องขออภัยในความผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ พอดีระหว่างจากวัดไทรใหญ่มาถึงตรงนี้ ลืมกดบันทึกภาพนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาพักเที่ยงแล้วผมก็ขอ เวลาพักเที่ยงรับประทานก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวไว้คราวหน้าผมจะถ่ายเริ่มจากวัดไทรใหญ่ไปจนถึงจุดมุ่งหมายนะครับผมสวัสดีครับ